ชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับได้มีการประกาศเชิญชวน ผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นสื่อสังคมออนไลน์และก็ช่องทางต่างๆในสี่กลุ่มที่สำคัญครับ กลุ่มแรกครับกลุ่มรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย โดยนายนันทพล ปานมาศกับพวกนะครับ มีการนัดหมายกันในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลหน้าประตูหนึ่งตรงข้ามกพลนะครับ กลุ่มที่สองครับกลุ่มของนายณัฐวุฒิสายเกลือ นะครับมีการนัดหมายกันเวลา สิบหกนาฬิกาที่บริเวณแยกอโศกที่เดิมครับ กลุ่มที่สามครับกลุ่มทะลุฟ้าโดยนายทรงพลสนธิรักษ์ มีการนัดหมายกันเวลา สิบหกนาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับสำหรับกลุ่มที่สี่กลุ่มที่ก่อเหตุความรุนแรงและละเมิดกฎหมายในหลายๆบทบัญญัตินะครับ มีการนัดหมายกันที่บริเวณแยกดินแดงนะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของกลุ่มทะลุแก๊ซ นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเตือนว่าพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามพรกฉุกเฉิน การรวมตัว นะครับการจัดกิจกรรม นะครับการ ชุมนุมหรือการมั่วสุมกัน ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรค จะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินและจะเป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่ง สำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อยและการอำนวยความสะดวกการจราจรสำหรับพี่น้องประชาชนอื่นๆนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้จัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับในการรักษาความสงบเรียบร้อยในภาพรวมนะครับและก็การ จัดการจราจรเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สามารถเดินทาง นะครับไปในสถานที่ต่างๆได้อย่างปลอดภัย นะครับและก็รวดเร็ว สำหรับการชุมนุมในสถานที่ต่างๆในเขตกรุงเทพมหานครในเมื่อวานนี้วันที่ หก กันยายน นะครับมีสองกลุ่มหลักก็คือกลุ่มของนายณัฐวุฒิสายเกลือ นะครับบริเวณแยกอโศก นะครับ มีการ จัดปราศัยโดยการตั้งเวที ปิดการจราจรบริเวณแยกอโศกนะครับและต่อมาก็ได้ประกาศยุติ การชุมนุม นะครับ ภาพรวมเหตุการณ์ทั่วไป ไม่มีความรุนแรงแต่ประการใดครับ สำหรับกลุ่มที่สองกลุ่มทะลุแก๊ซนะครับที่บริเวณสามแยกดินแดง นะครับกลุ่มนี้คงยังมีพฤติกรรมที่ละเมิดกฎหมายก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชน นะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดการจราจร โดยการนำแผงเหล็กนำสิ่งต่างๆ นะครับมากีดขวางการจราจรให้พี่น้องประชาชน นะครับที่เดินทางผ่านไปในละแวกนั้นได้รับความเดือดร้อนนะครับ การขว้างปาสิ่งของ นะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกแก้วนะครับการขว้างปาระเบิด เป็นระเบิดแสวงเครื่อง นะครับระเบิดที่เป็นไปป์บอม รวมทั้งระเบิดเพลิง นะครับพลุเพลิงพลุไฟ ใส่สถานที่ราชการโรงพยาบาลและสถานที่ของเอกชน นะครับทำให้พี่น้องประชาชนและก็ บุคคลที่ผ่านไปผ่านมาได้รับความเดือดร้อน ค่อนข้างมาก นะครับ มีการจุด เพลิงนะครับวางเพลิงเผาทรัพย์ ในหลายๆจุดหลายๆที่ นะครับบริเวณ พื้นที่ โดยรอบสามเหลี่ยมดินแดง ในกรณีดังกล่าวนะครับทางตำรวจมีความจำเป็นจะต้องเข้าไปรักษาความสงบเรียบร้อย และได้ทำการจับกุมตัวผู้กระทำผิดนะครับมาดำเนินคดี รวมทั้งสิ้น นะครับในบริเวณสามแยกดินแดงจำนวนสิบแปดราย นะครับ พร้อมรถจักรยานยนต์นะครับสามสิบคัน นะครับนอกจากนี้ในเมื่อวานนี้จากการรวมตัวกันที่บริเวณแยกอโศกเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้จับกุม หนึ่งในผู้มาร่วม จัดการชุมนุมนะครับโดยเฉพาะเป็นรถเครื่องเสียง จำนวนหนึ่งคันพร้อมผู้ต้องหาสามคนนะครับ นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในส่วนของผู้ก่อเหตุบริเวณสามแยกดินแดงนะครับจากการตรวจค้น ได้พบ ระเบิดแสวงเครื่องระเบิดปิงปองและอาวุธส่วนหนึ่ง นะครับในส่วนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา นะครับในสี่ข้อหาสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินความผิดตามพรบควบคุมโรคติดต่อ นะครับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองหนึ่งห้าและมาตราสองหนึ่งหก ในกรณีที่เป็นเด็กและเยาวชน นะครับซึ่งในเมื่อวานนี้นะครับใน สิบแปดคนที่สามารถควบคุมตัวได้ที่บริเวณสามแยกดินแดง เป็นเยาวชนสักเก้าคน นะครับในส่วนนี้ ทางพนักงานสอบสวนจะต้องมีการเรียก พ่อแม่ผู้ปกครองมาทำการสอบสวนปากคำหากมีพยานหลักฐานพบว่า พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับปล่อยปละ ละเลย ส่งเสริมหรือยินยอม ให้เด็กมากระทำผิด นะครับหรือมีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการกระทำผิด ในส่วนนี้นะครับทางพนักงานสอบสวนจะแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อแม่ผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งด้วย สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้ชื่อว่าทะลุแก๊ซ นะครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาได้มีกลุ่มผู้ชุมนุม ดังกล่าว นะครับไปทำการทุบทำลายจุดไฟเผาตู้ควบคุมระบบ นะครับโดยเฉพาะระบบไฟฟ้า ระบบการควบคุม นะครับอุโมงค์ลอดใต้ สามแยกดินแดง นะครับ ซึ่งในตู้ควบคุมระบบไฟฟ้านั้นประกอบด้วยระบบการควบคุมแสงสว่างนะครับระบบ การควบคุมพัดลมปรับอากาศ การควบคุมเครื่องสูบน้ำ ระบบวัดระดับน้ำ นะครับและระบบกล้องทีวีกล้อง ซี ซี ที วี ภายในอุโมงค์นั้น นะครับซึ่งระบบดังกล่าวได้รับความเสียหายอาจจะมีผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่ฝนตก และระดับน้ำมีจำนวนสูง นะครับในกรณีที่ระบบควบคุมระดับน้ำหรือระบบการป้องกันน้ำท่วมในอุโมงค์เนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้ นะครับจะทำให้ บริเวณอุโมงค์ ทางลอดใต้ แยกดินแดงเนี่ยประสบปัญหาน้ำท่วม และพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาในบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต นะครับนอกจากนี้ระบบการควบคุมแสงสว่างถูกทำลายด้วยเช่นเดียวกัน นะครับซึ่ง ก่อให้เกิดอันตรายแก่พี่น้องประชาชนซึ่งผ่านสัญจรไปมาในละแวกนั้นเป็นอย่างมากนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางสำนักการระบายน้ำอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายและจะได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดนะครับอีกส่วนหนึ่งต่อไป นะครับ